วันนี้ขอมา run-in ก่อนเดี๋ยวกลับไปขอนแก่นก็แบบไปซัดเลยคลิปหายละแล้วกูเบรกได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นอันทำคลิปแล้วทุกคนไอ้เหี้ยชิบหายน็อตกึ่งมือด้วยอ๋อปวดขมับไอ้เหลืองเอาอีกแล้วเหรอลูกพ่อ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับเรื่อยๆลิ้นผ่านตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพี่แพทนะทุกคนก็คือมาเสร็จภารกิจให้เรียบร้อยนะผมก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางบ้านพี่แพทกันด้วยนะผมเพราะว่าทางคุณพ่อได้ จากไปแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำจัดงานศพมาเผาอะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้เอาเหลืองอ่อยมาด้วยเพราะว่าจะไปขี่ run-in ไงแล้วเมื่อกี้ชิบหายแบตหมดเมื่อกี้กว่าจะติดพอติดก็เลยไม่นั่นเลยไม่ดับแม่งเลยเดี๋ยวเราขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยใส่เกียร์หนึ่งปล่อยคลัตช์เยโดโคตรโหดแต่ถ้าออกอะเฮ้ยมันก็ขี่ได้ปกติดีกว่าเด็ดดอโคตรเจ๋งใส่คลัตช์ได้เอ้ยทำไมคันเร่งแปลกๆวะ พอมันมืออยู่นะวันนี้เอาไป run-in หน่อยทุกคนโอ้ไม่มีเบรกหลังนี่ว่าโอ้เบรกเดี๋ยวเบรกต้องทำเบรกหลังนี่ว่านี่เราอ่อนเครื่องได้โดยแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะดูดิเนี่ยสมมติว่าถ้า จะหลุดไอ้อ๋อถ้าใส่แล้วมันจึ๊กเลยอันนี้คือแบบใส่เกียร์แบบไม่กำคลัตช์นะมันแบบจึ๊กเงี้ย มันจะเหมือนรถคลัตช์มือที่เราไม่ยอมกำอ่ะได้อยู่นะนี่เดี๋ยวลองถอยแล้วเบรกดูอ่ะอุ้ยแม่งเบรกหลังไม่มีจริงด้วยเดี๋ยวต้องกลับไปทำเบรกหลังใหม่อันนี้เกียร์สองไม่มีอาการกระตึกกระตักกระตึกกระตักเลยเยโดคลัตช์กระเทยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะแล้วบางคนจะถามว่ามันเหมือนคลัตช์ตีนหรือเปล่าพี่ถ้าคลัตช์ตีนนี่กำเห็นไหมเบิ้ลได้เบิ้ลได้รถไม่ไหลนะครับทุกคนเกียร์หนึ่งนี่ไงเนี่ยกำคลัตช์ เนี่ยเบิ้ลได้ โอ้โคตรเจ๋งว่ะแม่งเสียงมันเอาจริงว่ะโอ้โหเดี๋ยวขอไปลอง feel ก่อนวันนี้เรามา run-in กันสักนิดสักหน่อย โอ้โห มันลายอย่างนี้นี่เองเยโต้โคล่าบาน เฮ้ยมีหน้าไม้ด้วย เอาเบาๆพอนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเอาแรงมากว่าเราจะต้องเขาเรียกอะไรทนุถนอมนิดนึงนะทุกคนโอ้ยเหลืองไอ้ลูกพ่อมันกลับมาแล้ว วันนั้นแบบอุตส่าห์กลับไปบ้านเสียฟอร์มมากเลยก็คือลิ่มข้อเหวี่ยงขาดมันก็เลยแบบฟรีเลยปั่นรอบฟรีเลยอะไม่มีตัวไปจุดระเบิดนี่ใช้ได้เด้อก็ถือว่าขี่ชาร์จแบตไปในตัวแล้วกันทุกคนอันนี้ก็อยู่ที่บ้านแท่นนะทุกคนบ้านแท่นคือบ้านของพี่แพทนั่นเองมนุษย์แฟนของมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะต้องไปหาจุดเล่นนะทุกคนตรงนี้มีอะไรให้ซนไหมครับทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นวันนี้ขอมา run-in ก่อนเดี๋ยวกลับไปขอนแก่นก็แบบไปซัดเลย เห็นป๋าลองเมื่อวานบอกว่าเฮ้ยโหดว่ะโหดกว่าส้มๆว่ะแต่แบบสองระบบก็ยังไม่สู้นะไอ้นี่มันจะหลุดว่ะไอ้เหี้ย แม่งทุกคนมันจะหลุดว่ะไอ้ชิบหายเดี๋ยวไปหาที่จอดชมรีวิวกันสักนิดสักหน่อยทุกคนหาที่จอดโล่งๆก่อนทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูทรงนะแถวนี้คือมัน feel มันดีมากเลยมันเป็นทุ่งนาไงก็เลยไม่ค่อยแบบรบกวนชาวบ้านนะทุกคน หาตอกหาซอยหาตอกหาซอย หาตอกหาซอยเอ้ยหรือว่าตรงนั้นได้วะเอ้ยตรงนั้นน่าไปว่ะทุกคนเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนไฟเลี้ยวมีไหมเนี่ยรถกูนี่เกียร์หนึ่งลงไฟคลัตช์เลยนะครับไฟคลัตช์เลยนะครับ อุ้ยไปดับด้วยนะผมปรับไปนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยเฮีย ล่อละลอยเลยซ่า ตกใจเบิด ตอนนี้เราซัดไม่ต้องรอบเยอะมากครับผม <laughs> โอ้ยมัน มีความแบบว่ากลับมาขี่เวฟด้วยก็สุดยอดโอ้ยมันเด้งดึงจังวะโชคกูไหวไหมเนี่ยโชคกูไหวไหมเนี่ยเบรกหลังก็บ่มีโอ้ยมันหมู่บ้านเกินไปแล้วกูว่าออกดีฝ่าแล้วทุกคน กูจะโดนแจ้งจับไหมวะทุกคน โอ้เหมือนกูหลงมันไหนๆวะผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคนมันไม่ใช่ที่ของเราแล้วเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าแถวนี้ก็พอโล่งๆแถวนี้ก็ยังชั่วแบบเมื่อกี้บ้านคนเยอะเกินไม่ดีนะทุกคนผมไม่ค่อยเล่นในบ้านคนหรอกแล้วนี่ไปไหนเนี่ยว่ากูไปเรื่อยแล้วรันอินไปถึงไหนแล้วตอนนี้เกน้ำมันเรากลับมาใช้ได้แล้วนะทุกคนแต่ตอนนี้เราต้องระวังเรื่องเบรกอย่างเดียวนะทุกคน โอ้โหแม่งจะลอยอย่างเดียวเลย เจ็ดดอจะลอยอย่างเดียวเลยโอ้ไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวหาที่แป๊บหนึ่งทุกคน ที่ที่มันจะไม่มีใครเลยอ่ะแถวนี้ก็ได้อยู่นะครับแถวนี้ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวแถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ เย็ดเย็ดจัดว่าเด็ดว่ะจัดว่าเด็ดว่ะ อีเหลืองของเราจัดว่าเด็ดว่ะทุกคนนี่เลยนี่เลยโอ้โหลานขออนุญาตยืมพื้นที่หน่อยนะครับทุกคนโอ้ทุกคนอะไรล่ะขอเจ้าของที่อะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เอาข้างหน้าดีกว่านะเราจะไม่เข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวให้ดูทรงตอนนี้แบบรู้สึกว่ารถนี่ใส่เกียร์หนึ่งโชว์ไปเลยเดี๋ยวจะขึ้นล้อให้ดูนะทุกคนนี่ว่ามันหมุนเห็นไหมใส่เกียร์หนึ่งมันก็หมุนปกติอันนี้คือเกียร์หนึ่งแบบไม่ต้องกำคลัตช์ลงไปถนนก็ไม่ต้องกำคลัตช์มันเจ๋งว่ะคลัตช์กระเทยส่วนทำยังไงมันจะต้องมีการแบบดัดแปลงเล็กๆน้อยๆฝั่งนี้นะทุกคนก็คือยังใช้ชุดของ125เหมือนเดิมนะทุกคนชุดคลัตช์125แผ่นคลัตช์นี่เราจะใช้เป็นพวกสปาร์คนะทุกคน135สปาร์ค135นะเฮ้ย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 เฮียเอาชิบหายละแล้วกูเบรกได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นอันทำคลิปแล้วทุกคนไอ้เฮียชิบหายน็อตกึ่งมือด้วยโอ้ปวดเอาปวดขมับไอ้เหลืองเอาอีกแล้วเหรอลูกพ่อไอ้เหลืองกูขี่ไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ยชิบหายโอ้รถถอดอะไรกูอีกแล้วไปกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าโอ้ยเหลืองเอ้ยให้ฟังเสียงกันหน่อย นี่ไงฟังเสียง โอ้สุดยอดนะแม่งโคตรแจ่มว่ะผมว่า feel คลัตช์กระเทยขี่มันนะเนี่ยไม่อ่ะโชว์ไปอีกที โอ้ยลอยไปเรื่อย เฮ้ยหลุดไอ้สัตว์หลุดชิบหายดูมันดูไอ้ชิบหายหลุดไปแล้วยังไม่ทันไรเลย ไหนวะ อ้าวแล้วยางกูเอาไอ้เหี้ยยางพักเท้ามันหลุดแถวนี้ไม่ใช่หรอวะเอาหาย อ้าวชิบหายไม่มีก็ดีเหมือนกันไม่ลื่นแต่เอ้ยมันก็กิ้งแถวนี้ไม่ใช่หรอเอ้า มันกิ้งเข้าไปไหนวะทุกคน อีเวนไปกลับก็ได้ โอ้โหสุดยอดวะ ไป หมอต้องนะ โอ้ทางโค้งเบรกกูไม่มี โอ้ยเบรกรถ หลุดชัวร์ โอ้ยอย่าสั่นกระดุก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  อ้า เหลือน็อตตัวเดียวเฮ้ยเหลี่ยงงี้แม่ง โอ้ไม่ได้ไปเบาๆทุกคนไม่เอาแล้วทุกคนเฮียเบรกหลุดไปแล้วกลับบ้านดีกว่าวันนี้คงไม่ได้ run-in อีกแล้ว โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยยังเบรกได้อยู่ยังเบรกได้อยู่ยังเบรกได้อยู่นะดูมันสั่นนี่ทุกคนอันตรายนะเนี่ย ผมว่าตอนนี้มันสี่ผ้าเบรกผมเละเทะไปหมดแล้วเดี๋ยวกลับไปต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกยกใหญ่เราเล่นกันเบาๆดีกว่านะทุกคน <laughs> อยากจะกรี๊ดดังๆอ่ะแม่งเอ้ยเบรกมันเป็นเบรกแบบให้ตัวไงมันกรุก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 เนี่ยเห็นปะไม่รู้เห็นปะนะกล้องนี่ถ้าหลุดอีกหน่อยปั๊มกูออกมาข้างนอกแล้วโอเคครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวขอกลับไปบ้านก่อนนะทุกคนถ้าเบรกกูยังอยู่ไหมเนี่ยอยู่นะอยู่เถอะถ้าไม่อยู่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรเบรกแล้วเบรกหลังก็ไม่มีชิบหายคลิปนี้พี่พูดคำว่าชิบหายกี่คำครับทุกคนพี่ให้เดา <laughs> มันชิบหายจริงๆอ่ะก็เลยต้องพูดอ่ะ โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยพี่แม่งไม่ได้ run-in น้องเหลืองอ่อยตลอดเลยว่ะเนี่ยเอาออกมาขี่ก็แบบว่าโอ้ย แล้วน็อตหายไปตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> น็อตกึ่งมือซะด้วย โอ้ยโดนสอจอด่าแล้วไปทุกคนโอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์เรื่องเบรกกันด้วยไปแล้วครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับก่อนไป เดี๋ยวจัดให้หนึ่งซิงเกิลเอาแบบ อายะเดี๋ยวไปแถมไม่แถม กูจะแถมทำไมเนี่ย ดีนะว่ามันยังเบรกอยู่ โอ้โหมึงเลี้ยวรถได้กินที่มากก่อนอื่นไขเข้าไปก่อน ไขเข้าไปก่อนอันนี้คือใช้แรงมือนะทุกคนเนี่ยเบรกมันก็อยู่กรุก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  พังสี่พอร์ตกู พังพอดีไอชิบหายชิบหายกะ ไม่ลอยรอบนี้มันลอยติดเดียวโอ้ยไม่เอาแล้ว เบรกกูจะหลุดแล้วไปกันแบบชิวๆพอล้ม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 อย่ากระแทกเยอะอย่ากระแทกเยอะไปแล้วเจอกันคลิปหน้าไป